ภาพรวมไทยลีก week ที่1นะฮะ ไทยลีกมีทั้งหมด 16 ทีม 16 ทีม แต่ละสโมสรก็จะเตะ 15 แมตช์ใช่ปะเหย้าเยือนก็เป็น 30 แมตช์เท่ากับ 30 week อันนี้ week ที่1นะครับ พี่กูจะมา recap ให้ฟังนะ week ที่1เราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นว่าพอใส่ตัวต่างชาติได้ 6 ตัว คนไทย 4 โอ้โห เตะยังกับพรีเมียร์ลีกเกือบเหมือนนะครับ เกมลุกลับรวดเร็วดุดัน ไม่มีนอน แต่ไม่ใช่ทุกคู่นะ บางคู่ก็ยัง speed เกมเหมือนเดิมเกมยังเดินช้าๆ ไฮไลท์ตัดออกมาก็ไม่ค่อยมีการเข้าทำอะไรสักเท่าไหร่ บางคู่นะบางคู่ แต่ส่วนมาก ยกระดับเกมได้จริงๆนะครับผม ส่วนดราม่าเรื่องตัวต่างชาติในไทยลีกที่ก่อนเปิดฤดูกาลทางสมาคมทาง FA Thailand ให้ข่าวมา เรื่องตัวต่างชาติลงได้จุกๆ ตอนแรกก็แบ่งเป็น2เสียงว่า เดี๋ยวนะบอลไทยมันจะไม่ได้เล่นปิดโอกาสอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นลีกของพวกนักเตะต่างชาติเกรด B B บวก A ลบอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคือการแข่งขันจะสูงขึ้นแล้วเดี๋ยวคนไทยนะบอลไทยจะอยู่ไม่ได้ก็มีกระแสเป็นสองฝั่ง พอแข่งขันเปิดลีกขึ้นมาจริงๆโอ้ยเกมมันสนุกขึ้นจริงเว้ยเสียงเริ่มหายไปครับ เริ่มกลับเป็นว่านักบอลไทยมันก็ต้องแข่งขันให้มากขึ้นสิ เพราะนี่คือลีกสูงสุดนะ มันคือไทยลีกนะ มันต้องคัดกรองนักฟุตบอลไทยที่เก่งทั้งในและนอกสนาม นอกสนามก็คือการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินนอนอยู่ ต้องเป็นมืออาชีพ ในระดับไทยลีกเนี่ย เงินเดือนมันเยอะไง เงินเดือนหลักแสนไง คนเงินเดือนหลักแสนก็ควรที่จะมีร่างกายที่พร้อมทักษะที่มีกันอยู่แล้วแหละนักฟุตบอลระดับลีกอ่ะนี่ออกไหมแต่ถ้าทักษะ skill มีอยู่แล้วร่างกายไม่พร้อมมันก็ไม่เป็นมืออาชีพ ลงไปเตะลงไปแข่งโค้ชเลือกไป คนดูก็ไม่สนุก มันก็เหมือนกับปีก่อนๆที่กระแสมันตกลงตกลง เพราะว่าเตะกันไปนอนกันไปเคาะบอลคืนหลังกว่าจะบุกได้อะไรเงี้ยยืนคุมโซนไม่วิ่งไล่เพจคนจ่ายค่าตั๋วไทยลีกหลักร้อยอยู่เนี้ยบอกทำไมต้องจ่ายเงินเข้าไปดูในสนาม ไม่ได้มี skill อะไรพิเศษกว่านักบอลเดินสายหรือนักบอลอบต.ซึ่งไม่ใช่ปีนี้ครับ ปีนี้คือตัวต่างชาติก็ดี นักบอลไทยก็คือ4คนนี้มันต้องเก่งสุดๆ แล้วมันเป็นผลดีกับทีมชาติ เพราะว่าก็ไม่ต้องไปดูลีก2ลีก3มากมายก็ในลีก1นี่แหละ มันคัดกรองระบบมันคัดกรองให้เห็นไหมพอระบบพอการแข่งขันมันสูงอะนักบอลไทยมันก็ต้องถีบตัวเราก็จะได้นักบอลไทยที่ มันห่างจากเขาส่วนใครชอบ ชิวๆยังไม่อยากใช้ชีวิตตึงมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีไล่ระดับลงไปใช่ป่ะจะเป็นลีก2ลีก2ก็พอที่จะเป็นมืออาชีพแล้ว ใครที่ยังชิลหน่อยหรืออายุเยอะแล้วหรือยังแบบชอบชีวิตกินดื่มอยู่ก็ไปอยู่ลีก3ลีกล่าง ก็เหมาะสมเพราะว่าลีก3ก็จะเงินเดือนหลักพันหลักหมื่นนะถ้าทำตัวแบบนั้นนะยังไม่มีความเป็นมืออาชีพก็เงินเดือนก็ประมาณนี้แหละนะลีก2ก็สูงขึ้นมาหน่อยถ้าลีก2ดูแลตัวเองดีพัฒนาตัวเองได้ใครจะไม่ซื้อไปเล่นในลีก1เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทยลีกตัวไทยมัน4ตัว จากเมื่อก่อนเนี้ย ตัวต่างชาติ3ตัวใช่ป่ะสมัยก่อนตัวต่างชาติ3ตัวแล้วก็ปรับมาเป็นมีผสมตัวเอเชียเข้าไปโควต้าเอเชียมีโควต้าอาเซียน ปีนี้ เอเชียอาเซียนรวมเป็นต่างชาติไปลด ถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะครับ พลังการ บุกไปเสมอราชบุรีนะครับ 1-1 ไฮไลท์อยู่ที่แอนดรอส เทาเซน คือ โปรแกรมมันเปิดวันศุกร์ แล้วแอนดรอสเทาเซนลงแค่45นาทีหลัง ก็ทำให้เห็นคลาสของพรีเมียร์ลีกว่าเป็นยังไงพี่กูลองไปดูการซ้อมที่ พลังการ FC นะสนามซ้อมของพลังการ FC เขาไม่ได้ซ้อมเหยาะแหยะนะซ้อมแบบจริงจังมากคือไม่ได้มาแค่กินตีนไก่แน่ๆครับผม พีทีประจวบเสมอ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-2 แฟนบอล BG บอกว่าไม่เน้นถ้วยเน้นเปลี่ยนโค้ชทีมนี้เพราะว่ามีทุกอย่างแต่ดูเหมือนกับ เป็นอะไรกับโค้ชนักถึงแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายวนกลับมาคนเดิม พีทีประจวบของโค้ชเตี้ยสะสมนะครับถ้าจะเอานักเตะทีมชาติไทย ก็มาดูทีมนี้ทีมนี้ให้โอกาสนักเตะไทยอย่าง พลเอกใช่ไหมปีกซ้ายที่ลากไปแล้วก็ยิงใส่ BG ปทุมได้นี่นักบอลไทยที่ลากบอลไปตรงๆแล้วก็ยิงเข้า เสาไกลเสาสองไป น่าสนใจครับพลเอกไม่รู้ว่าเคยติดทีมชาติหรือยัง นครราชสีมาบาต้า FC เสมอชลบุรี FC ไป 0-0 นะแต่สภาพสนามมัน เหมือนวิ่งควายนะแฟนบอลเหมือนกับ เอ๊ะ ชลบุรีเปลี่ยนที่วิ่งควายเหรอ รูปเกมก็เลยยังดูอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่แฟนชลบุรีก็เริ่มบ่นเรื่องการจัดตัวของโค้ชโจ แต่ก็มีอะไรดีๆให้เห็นอย่างเช่นการประสานงาน กับ ฟาลิงเคนเนี่ยฟาลิงเคนกับเจ้าหนึ่งชันลงที่เขาบอกว่าโอเคนะดูดี นะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-3 เกมนี้สนุกมาก ใครเจอบุรีรัมย์ก็สนุกเพราะว่าบุรีรัมย์มาตรฐานสูงทุกทีมอยากจะชนะบุรีรัมย์เพื่อมีพื้นที่สื่อนักฟุตบอลก็อยากจะเล่นเผื่อได้ย้ายไปบุรีรัมย์นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเจอปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์สนุกแน่นอนนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเฉือนชนะสุโขทัย FC 1-0 นะเป็นเกมที่สนุกแม้ว่า สนามจะเปียกเช่นเดียวกับสนามที่โคราช แต่เหมือนการดูแลสนามของ เมืองทองอ่ะที่ธันเดอร์โดมอ่ะดีกว่าเกมมันก็เลยสนุกนะครับลูกยิงเข้าก็ คุกคิกคุกคิก ไม่เชิงคุกคิกแต่แบบ คือ มันก็ไม่ได้เป็นการเข้าทำที่สวยสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูแหละฝนมันตก อุทัยธานี FC เสมอเชียงรายยูไนเต็ด 1-1 อ่ะสิงห์เชียงรายต้องพูดสปอนเซอร์ให้หน่อยจะได้มีเงินมาทำทีมเนาะเกือบตายครับได้ช่วงทดเวลาเจ็บโกมิสที่เหมือนกับไม่มีอนาคตที่ BG ปทุมที่ซื้อเสื้อ BG ปทุมไปฝากพี่น้องผิวสีที่ฝรั่งเศสอะไรนะตอนนี้ย้ายมาอยู่อุทัยก็ แทงบอล ให้ศูนย์หน้าต่างชาติหลบ กองหลังทีมชาติไทย บันดินี่ใช่ไหมบันดินี่ก็ จังหวะนั้นคือ กับนักเตะต่างชาติที่ skill มันได้หมดเนี่ยการเข้าบอลแบบนั้นก็เลยทำให้ สิงห์เชียงรายพลาดการเก็บ3แต้มไปนะก็เป็นเกมอีกเกมที่สนุกแต่ส่วนมาก แปลกตรงที่สิงห์เชียงรายนะครับทำเกมเข้าทำได้มากกว่าเจ้าบ้านนะโค้ชจีโน่เนี่ยโค้ชชาวอิตาเลียนก็คือต้องปรับแล้วแหละเพราะว่า ทางสิงห์เชียงรายมี โค้ชประธานสโมสรแล้วก็ผู้ช่วยโค้ชที่ใส่ชื่อไว้อะ ที่เป็นนักบอลอาชีพเก่า คือสิงห์เชียงรายมีวิธีคิดที่แปลกกว่าทีมอื่นโดยที่ประธานสโมสรเนี่ยบิ๊กฮันเนี่ยลงมาทำทีมอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ negative นะ มันได้ประโยชน์นะฮะ ทีมมันก็เลยสภาพ รวมๆแล้วดีกว่าอุทัย การท่าเรือ FC เอาชนะอยุธยายูไนเต็ด 3-1 อยุธยาทีมน้องใหม่นะครับ คนอยุธยาได้มีโอกาสอยู่ในลีกสูงสุดอย่างไทยลีกสักทีนะซึ่งครึ่งแรกการท่าเรือก็ 3-0 เลยนะในยุคอเล็กซานเดอร์กามาที่ นักเตะต่างชาติเนี่ยไม่ได้ใช้เชียงกงก็คือซื้อขายก็อยู่ในลีกเลยแหละอันนี้คือเอาของใหม่มาลองหมดแล้วก็เห็นผลว่าดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนเดสแฟนการท่าเรือชมเพียงแค่ว่าแฟนการท่าเรือบอกว่า ครึ่งหลังมันแปลกๆนะพอไอ้กาก้าเมนเดสเปลี่ยนออกไปเนี่ยเหมือนเป็นคนละทรงเหมือนเป็นคนละทีมถ้าเจอทีมใหญ่น่าจะ อาจจะพลิก เป็น 4-3 หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูบรรยากาศที่แพทสเตเดียมมันสุดยอดอยู่แล้ว มองไกลๆเนี่ยจะเหมือนกับเล่นอยู่ในคัมนู อัศจรรย์เหล็กโครงเหล็กฝั่งตรงข้ามกับฝั่งประธานเนี่ยมันเป็นโครงเหล็ก2ชั้นอ่ะโอ้อะไรที่เป็น2ชั้นมันดูใหญ่ มันดูเหมือนสนามจุหลักหมื่นแต่จริงๆแล้วสนามแพทจุได้ประมาณ 6,000 กว่าคนซึ่งเต็ม แล้วบรรยากาศก่อนเกมนี่ถ้าใครเคยทำไมพี่กูรู้พี่กูเกิดแถวนั้นฮะ คนทุ่งมหาเมฆซอยงามดูพีก็อยู่ในย่านแถวแถวคลองเตยนั่นแหละ การดูบอลในสนามครั้งแรกก็ไปดู การท่าเรือนี่แหละ สมัย พิพัฒน์ต้นกัญญาเล่นเป็นศูนย์หน้าสมัย โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเป็นโค้ชลุงหนวดเป็น ลุงหนวดพิเชษเป็นประธานสโมสรนะตั้งแต่ยุคนั้น บรรยากาศตอนเข้าสนามดีมาก คือมันเหมือนที่ไม่เคยไปอังกฤษแต่ดูจากในคลิปบรรยากาศมันเหมือนเมืองนอกอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าใครเคยได้ไปเยือนการท่าเรือจะเข้าใจ feeling ของพี่กูเนาะ คู่สุดท้ายนะครับ True Bangkok United ชนะระยอง FC ไป 3-2 อันนี้ก็แฟนบอล บ่นว่าเน้นผลไม่เน้นทรงคือฟุตบอลมันไม่มัน แล้วในสนามจากที่เคยเล่นที่ธรรมศาสตร์รังสิตสนามใหญ่ๆใช่ป่ะ ปีนี้สนามเล็กลงมาเล่นที่สนาม BG ปทุมซึ่งสนามมันชื่ออะไรสักอย่างชื่อสปอนเซอร์เกี่ยวกับ True Bangkok เนี่ย แฟนบอล แบงคอกอ่ะแข้งเทพก็ยังไม่ตามมานะครับ ถ้าแฟนบอลตามมา ภาพในสนามอ่ะคนมันน่าจะหนากว่านี้ใช่ป่ะเพราะสนามมันเล็กลงแล้วแต่นี่ก็ยังบางๆอาจจะเป็นเพราะว่าทีมเยือนก็คือ ระยอง FC นักบอลที่โค้ชแบนดึงมาก็มีชื่อนะอย่างธีรศิลป์แดงดาอย่างเงี้ย เจ้ามุ้ยก็ยิง half volley เข้าไปได้ด้วยนะครับต้องรอดูครับว่าเกมต่อๆไป จำนวนแฟนบอลของ True Bangkok United จะเพิ่มขึ้นไหมเห็นมีเสียงบ่นว่า ไม่ค่อย เหมือนกับไม่ค่อยมีคอนเทนต์ไม่ค่อยสื่อสารกับแฟนบอลการตลาดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเป็นอีกทีมที่คล้ายกับ BG ปทุม คล้ายๆกับ BG ปทุมคือมีตังมีทุกอย่างไม่มีวันที่จะ คือการยุบทีมของสโมสรที่มีองค์กรขนาดยักษ์หนุนหลังเนี่ย BG ก็เครือสิงห์ True Bangkok ก็ True CP ใช่ปะเขาทำทีม ทุกปีอยู่แล้วเพียงแค่ตั้งงบไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เลยไม่เน้นแฟนบอลหรือเปล่านะครับอยากให้มัน มีความเป็นถ้าชื่อ True Bangkok ใช่ป่ะก็มีความเป็นกรุงเทพแต่เขาคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงให้คนกรุงเทพมันรู้สึกอินกับทีมนี้ แต่คนกรุงเทพไปเตะอยู่แถวปทุมมันก็ไม่อินแล้วปะ มันน่าจะใช้เทพหัสดินไหม เพราะเทพหัสดินเนี่ยเล็กมากถ้าเทพหัสดินดูคนดู สมมตินะไปเตะที่เทพหัสดินนะ คนดูยังแน่นไม่ได้เนี่ย ก็ไม่รู้แล้วครับก็ต้องลองดูครับผมอ่ะโอเคครบแล้วสำหรับ สรุปไทยลีกวีค1นะครับโอ้คลิปนี้ยาวเลย12นาทีไม่รู้ว่า feedback เป็นยังไงคนดูจะชอบไหมก็ช่วยบอกหน่อยสวัสดีครับ